จากการตรวจสอบพบว่าพอผู้เสียหายดาวน์โหลด หรือไปกดลิงก์แปลกๆ โทรศัพท์มือถือจะติดตั้งแอปพลิเคชันปลอมที่ฝังมัลแวร์เอาไว้ทันที และทำให้มิจฉาชีพรู้ข้อมูลการทำธุรกรรมทางการเงิน และควบคุมโทรศัพท์จากระยะไกล คือมิจฉาชีพสามารถรีโมทมาที่เครื่องของผู้เสียหายได้เลย ก่อนจะสวมรอยโอนเงินออกไปจากบัญชีค่ะ
ด้านสมาคมธนาคารไทยยืนยันนะครับว่าร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อปรับปรุงระบบความปลอดภัยบนโมบายแบงกิ้งตอนนี้ใช้กันเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จะปิดกั้นเว็บไซต์และ SMS หลอกลวงหรือ SMS ที่แอบอ้างสถาบันการเงินต่างๆครับ
มัลแวร์หรือว่าโปรแกรมอันตรายเป็นซอฟต์แวร์นี้อาจจะมาจากลิงก์ที่คุณผู้ชมเผลอเข้าไปกดหรือว่าหน้าโฆษณาแปลกๆที่มันจะเด้งขึ้นมาตอนที่กำลังดูเว็บไซต์ต่างๆหรือกำลังเล่น Facebook นะคะคุณผู้ชมที่ใช้โทรศัพท์มือถือในระบบ Android สามารถตรวจสอบได้ค่ะว่ามือถือของท่านถูกติดตั้งแอปพลิเคชันรีโมทดูดเงินอยู่หรือไม่ค่ะ วิธีการค่ะคุณผู้ชมตอนแรกเข้าไปที่การตั้งค่ารูปเป็นเหมือนฟันเฟืองนะคะพอเข้าไปให้ไปเลือกที่ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว แล้วก็คลิกเข้าไปอีก คราวนี้ให้ลงมาแล้วก็เลือกที่ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักค่ะ นะคะพอคลิกเข้าไปปุ๊บจะเห็นหน้าตาเป็นแอปต่างๆนะคะ นี่ค่ะคลิกเข้าไปที่ติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักถ้ามือถือเราถูกฝังมัลแวร์ปุ๊บมันจะเด้งออกทันทีจะไม่เข้าไปที่หน้านี้นะคะแต่อันนี้ยังสามารถดูได้คือปลอดภัยแล้วก็ลองเลื่อนดูตรวจสอบแอปพลิเคชันต่างๆถ้าไปเจอแอปพลิเคชันหน้าตาแปลกๆไม่รู้จักหรือไม่เคยใช้งานอันนั้นอันตรายแล้วค่ะแอปแปลกๆแอปอันตรายเช่นแอปที่นามสกุล .apk ซึ่งเป็นแอปที่ไม่ผ่านการตรวจสอบจาก App Store และ Play Store ค่ะ
สุดท้ายก็คือกลลวงที่มากับ SMS ในโทรศัพท์มือถือนะครับผมเชื่อว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ใช้โทรศัพท์มือถือคงเคยได้ข้อความ SMS ที่มีลิงก์แนบมาและนี่แหละครับเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดความเสียหายมากที่สุด ท่านผู้ชมครับเคยได้รับ SMS ลักษณะนี้กันบ้างไหมครับเชื่อว่าหลายคนคงเคยได้รับกันมาบ้างนะครับส่วนใหญ่จะมีข้อความเชิญชวนให้เราคลิกลิงก์เข้าไปเช่นคุณได้รับสิทธิ์กู้เงินสินเชื่อหลักหมื่นหลักแสน หลักพันหลักร้อยก็มีครับบางข้อความอ้างเป็นธนาคารพาณิชย์นะครับบางข้อความบอกว่าคุณได้สิทธิ์ หลังจากที่คุณอัดคลิปลง TikTok เนี่ยน่าจะหารายได้เพิ่มเติมได้ก็ส่งลิงก์มาให้คลิกเตือนเลยนะครับอย่าเผลอกดเข้าไปเพราะว่าลิงก์เหล่านี้เป็นลิงก์ที่แฝงไปด้วยกลโกงของเหล่ามิจฉาชีพทั้งนั้นครับ
เราลองไล่กันมาหลากหลายรูปแบบนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเถื่อนคือไม่ได้โหลดมาจาก App Store หรือว่า Play Store การกดลิงก์ที่มาจาก SMS แปลกๆนะคะแล้วก็มีอีกรูปแบบหนึ่งที่รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเตือนล่าสุดวันนี้ คุณผู้ชมอาจจะได้รับ SMS ที่มีข้อความบอกว่าแจกอั่งเปาฟรีแบบเข้ากับเทศกาลตรุษจีน แล้วก็แนบลิงก์มาด้วย ท่านอย่าไปกดนะคะ อย่าไปกรอกข้อมูลส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น เพราะว่านั่นอาจจะเป็นมัลแวร์ด้วยเหมือนกันค่ะ มีคำเตือนออกมาแล้วก็มีวิธีการป้องกันด้วย แล้วก็วิธีการตรวจสอบนะคะ ถ้าเผลอไปกดลิงก์หรือติดตั้งแอปแปลกปลอมไปแล้ววิธีการก็คือให้รีบลบ หรือว่ารีเซ็ตเครื่องใหม่ทันทีถ้าเครื่องไม่ยอมรีเซ็ตให้ไปกดใช้โหมดเครื่องบินเพื่อปิดการเชื่อม ถ้าโหมดเครื่องบินเนี่ยค่ะมิจฉาชีพจะไม่สามารถรีโมทอะไรมาที่เครื่องเราได้เลย แต่ถ้าโทรศัพท์มันค้างคือมันไม่ยอมปิดเครื่อง ให้เรากดไปที่ปุ่มเปิดปิดนะคะแช่เอาไว้เพื่อเป็นการตัดสัญญาณเครือข่ายอินเทอร์เน็ตค่ะ